โอ้โห เหรียญปีพศนี้เกินล้านนะครับ ก็ เกินล้านแน่นอนนะครับเหรียญปีพศนี้นะครับแต่ว่าเชื่อไหมครับ ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ซึ่งผมก็ได้พบเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ที่ผมนำมารีวิวในคลิปนี้นะครับ เป็นเหรียญเกินล้านเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญ10 บาทแบบหมุนเวียน ในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทแบบ2สีนะครับ ก็ วงขอบเหรียญด้านนอกนะครับที่เป็นสีเงินนะครับ เห็นไหมครับ ก็ทำมาจากเนื้อโลหะคิวโปรนิเกิลนะครับ ส่วนด้านในนะครับที่เป็นสีทองเหลืองนะครับ ก็ทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือ จากขอบด้านซ้ายมาขอบด้านขวานะครับ อยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนน้ำหนักของเหรียญนั้นอยู่ที่ 8.5 กรัมนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองสลับเรียบนะครับ เห็นไหมครับ เหรียญนี้ก็คือเหรียญปีพศ 2540 นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญเกินล้านนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ แล้วก็เกินล้านเยอะด้วยนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ เพราะว่าจำนวนการผลิตนั้นนะครับ อยู่ที่ 9,110,600 เหรียญนะครับสำหรับข้อมูลการผลิตนะครับ เป็นเหรียญที่เกินล้าน เลยนะครับสำหรับจำนวนการผลิตนะครับ ถามว่าถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้ขายได้ไหมณปัจจุบัน ก็คือขายได้อยู่นะครับแต่จะไม่สามารถขายให้ได้กับทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่าจะขายได้ราคาก็ยังไม่แพงนะครับอาจจะเกินหน้าเหรียญมาแค่1 บาทนะครับอาจจะ11 บาทแบบนี้นะครับถ้าสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถขายได้กับทุกคนนะครับ เหรียญนี้นะครับณปัจจุบันนี้ในระบบหมุนเวียน ยังสามารถได้พบเจออยู่นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับ มิฉะนั้นแล้วหากว่าเพื่อนๆได้พบเจอนะครับ ก็เก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้นะครับ อนาคตต่อไปข้างหน้านั้นอาจจะราคาดีกว่านี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท ปีพศ 2540 นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทแบบหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญที่หายากในอันดับที่ 9 นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทรุ่นนี้นะครับ ก็หากมีนะครับหรือว่าได้พบเจอนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเริ่มจะหายากแล้วนะครับณปัจจุบันนี้นะครับ แต่จำนวนการผลิตนั้นเกินล้านนะครับ เกินล้านเยอะเลยนะครับ